คิดจะหาแม่พันธุ์ดีๆ ไอ คิว สูง ให้นึกถึงสามเอี่ยว จะหาโครงสร้างดีๆ ให้นึกถึงไส้ง่อน เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ พี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย คลิปนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันเช้านะครับ ตอนเช้านะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะจิบกาแฟไปด้วยคุยไปด้วย สบายๆนะครับนะ มา เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่อง อ่าที่เราจะหา แม่ไก่สายพันธุ์ดีๆนะครับ และ ไอ คิว สูงนะครับ ให้นึกถึงสามเอี่ยวนะครับนะทำไมต้องนึกถึงสามเอี่ยวนะฮะสามเอี่ยวนะครับ คือโรคภัยไข้เจ็บนี่ไม่ค่อยมีนะครับเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ ไอ คิว ดี ไอ คิว สูงนะครับนะ ก็จะมีสามเอี่ยวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไก่สามสายนะครับ ก็จะเป็นพม่าง่อนตาดนะครับ พม่าง่อนตาดนะฮะเป็นสามเอี่ยวนะครับ เป็นสามเอี่ยวพม่าง่อนตาด เราจะไปหาที่ไหนนะครับ แม่พันธุ์สายพันธุ์เนี้ย <coughs> นะครับ รูปร่างลักษณะจะใหญ่นะครับ จะใหญ่นะ ก็โครงสร้างคล้ายๆไส้ง่อนเลยนะครับ สองโลกว่านะสองโลกว่าขึ้นไปนะครับ คือสามเอี่ยวนะฮะแม่พันธุ์สามเอี่ยวสองโลขึ้นไป ใหญ่ไม่ใหญ่นะ ดูเอามาเทียบกันบางทีใหญ่กับตัวผู้อีกนะครับสามเอี่ยวนะครับ และเป็นไก่ที่ ไอ คิว ดี นะครับ ไอ คิว ดี นะ แล้วก็โครงสร้างใหญ่นะครับ ถ้าเรานึกถึงโครงสร้างใหญ่นี่ให้นึกถึงไส้ง่อนนะครับถ้าเรามีสามเอี่ยวแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปหาก็ได้นะครับนะไส้ง่อนนะครับ เพราะสามเอี่ยวนี่นะครับเป็นไก่สามสาย จะเป็นพม่าง่อนตาดนะครับ พม่าง่อนตาดนี่ ผมได้มานะครับผมได้มา ผมไม่ได้ซื้อเขานะ ผมได้มาคือเขาเอามาให้นะครับ เป็น พม่าง่อนตาดเนี่ยไก่สามสายนะครับนะ ก็เอามาให้ผสมนะครับผสมได้คือเจ้าโทนนะครับ เจ้าโทนตัวนี้นะครับเลี้ยงง่ายมาก นะครับแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับเลี้ยงง่ายมากนะ ไอ คิว ดี นะครับ ปัจจุบันนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆไปนะครับ นะแล้วก็แม่แม่ก็ให้ลุงที่อยู่ชลบุรีไปนะแบ่งให้แกไปนะฮะห้าพันแม่มันนะครับนะ แล้วก็เจ้าโทนี้นะครับ ผมเลี้ยงมาห้าปีห้าปีหกปีนะ ผมก็เอามาทำ พ่อพันธุ์นะครับทำพ่อพันธุ์ คือก็เอาผสมกับ พม่านะฮะแม่สายพม่าเนี่ยนะนะครับ แล้วก็จำหน่ายลูกนะฮะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับแนะนำเพื่อนๆว่าเราจะหา แม่พันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่ดีและ ไอ คิว ดีนะครับนะให้นึกถึง สามเอี่ยวนะครับแต่ รูปรูปลักษณะนะครับ มันก็คล้ายๆกับ ก๋อย นะคล้ายๆกับก๋อยแต่ไม่ใช่นะครับนะ อาจจะเป็น สามเอี่ยวคือ พม่าพม่าง่อนตาด นะครับ เราก็ดูว่ารูปลักษณะใหญ่นะครับใหญ่สอง สองโลขึ้นนะครับ สามเอี่ยวชุดนี้นะครับนะ แล้วก็จะสร้อยนะครับสร้อยจะแดงสร้อยคอเนี่ยนะ สร้อยคอก็จะแดงนะ สีนะครับสีก็จะออก เทาๆหน่อยๆนะครับสีเทาๆนะฮะ นะ แล้ว รูปร่างนะครับรูปร่างนี่ คือ สวยอ่ะนะครับนะสวย รูปร่างใหญ่สวย นะครับ ถ้าเราจะคิด หาแม่พันธุ์นะครับ ไอ คิว ดีๆนะครับให้นึกถึงสามเอี่ยวเข้าไว้นะครับนะ อย่างไส้ง่อนนะครับถ้าเราจะหาโครงสร้างดีๆเราหาไส้ง่อน ถ้าสามเอี่ยวเราหาไม่ได้นะฮะเราก็หาโครงสร้างดีๆแล้วให้นึกถึงไส้ง่อนนะฮะเราก็หาเพศเมียไส้ง่อนมานะครับแล้วก็เอามา ทำสายนะครับก็จะได้โครงสร้างใหญ่ นะครับนะ นะ ก็มาบอกเพื่อนๆกันนะครับมาบอกเพื่อนๆนะพอเป็นสาระน่ารู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆมา สู่สายตา เพื่อนๆนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆจากใจจริงๆนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ นะครับแล้วผมจะจะมาตอบคำถามนะครับนะ คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ